เบลล่า ราณี โมเมนต์สะกดหัวใจ ช็อตพิเศษกับวิล ชวิณ ที่เพิ่งเคยเปิดเผย เบลล่า ราณี ลงภาพเรื่องราวที่ผ่านมาในเดือนก่อน มีภาพพิเศษกับวิล ชวิณ เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา แม้ว่าจะไม่ใช่คู่รักสายโชว์หวานออกสื่อ ให้ได้เห็นกันบ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่นางเอกสาวแถวหน้าอย่างเบลล่า ราณี และนักธุรกิจหนุ่มทายาทเครือซีพี วิล ชวิณ ปรากฏภาพร่วมเฟรมกัน ในโลกออนไลน์เนี่ยก็แทบลุกเป็นไฟเลยล่ะค่ะ เพราะความน่ารักละมุนละไม และเคมีที่ลงตัวของทั้งคู่ ล่าสุดเบลล่านั้นก็ทำแฟนๆใจเต้นแรงอีกครั้ง กับการปล่อยภาพ recap รายเดือนที่แฝงไปด้วยโมเมนต์สุดพิเศษ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเบลล่านั้นก็ได้โพสต์ภาพชุดลงใน อินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นว่า Monthly Recap Many Moments to Celebrate ดูเผินๆก็เหมือนเป็นโพสต์ไลฟ์สไตล์ทั่วไปที่เต็มไปด้วยภาพงานและไลฟ์สไตล์ของเธอ และในโพสต์นั้นก็กลับได้เห็นภาพหนึ่งที่แฟนคลับนั้นไม่พลาดที่จะสังเกตภาพโมเมนต์สุดพิเศษที่เบลล่านั้นโอบไหล่วิล ชวิณจากทางด้านหลังเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติอ่อนโยนและอบอุ่นหัวใจ แม้จะไม่ได้โพสต์คำหวานประกอบภาพหรือแท็กรักโดยตรง แต่เพียงแค่นี้ก็ทำเอาแฟนๆนั้นรับรู้ได้ถึงความสัมพันธ์ที่ยังคงแน่นแฟ้นและเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่ดีๆที่ทั้งคู่นั้นมีให้กันเสมอมา นับเป็นครั้งแรกของความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อปลายปีที่ผ่านมา เบลล่าและวิลได้เลือกเดินทางรักกันแบบเรียบง่าย ไม่หวือหวาแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นในทุกการเคลื่อนไหว หลายคนนั้นยกให้คู่นี้เป็นตัวแทนของความรักที่เติบโตอย่างผู้ใหญ่ เข้าใจในพื้นที่ของกันและกัน และเมื่อมีเวลาและโอกาสเหมาะๆก็ไม่ลืมที่จะเติมเต็มกันด้วยความใส่ใจ หลังจากภาพดังกล่าวนั้นได้ถูกเผยแพร่ออกไป ไม่นานก็ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ แฟนๆนั้นก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์เป็นเหมือนสายฝนไม่ว่าจะเป็น น้อยแต่มากเรียบแต่แพง ภาพเดียวใจละลายเลยค่ะพี่เบล ดูรักกันแบบสุขใจไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องโพสต์ถี่แต่ทุกโพสต์มีพลังมาก แม้ความรักของเบลล่าและวิล ชวิณนั้นจะไม่ได้เดินอยู่บนพรมแดงหรือฟีดอินสตาแกรมทุกสัปดาห์ แต่ทุกครั้งที่ปรากฏก็ชัดเจนแล้วว่าความรักของคู่นี้สวยเรียบง่ายแต่มั่นคงจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ